ปีที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ ตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์ มีหลายช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโรคระบาด สงคราม และการสูญเสีย แต่ปีที่นักประวัติศาสตร์มองว่าเลวร้ายที่สุด คือปี 536 ที่ไมเคิล แมคคอร์มิก นักประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เรียกว่าจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในการมีชีวิตอยู่ ในปีนั้นภูเขาไฟระเบิดในไอร์แลนด์ เถ้าถ่านบดบังแสงอาทิตย์ทำให้โลกมืดมิดนาน 18 เดือน ฤดูร้อนกลับหนาวเย็น พืชผลล้มตาย ผู้คนนับล้านอดอยาก และเมื่อเข้าสู่ทศวรรษ 540 ภูเขาไฟยังระเบิดเพิ่ม ทำให้เกิดช่วงหนาวเย็นที่สุดในรอบ 2,300 ปี พร้อมโรคระบาดจัสติเนียนฆ่าชีวิตประชากร 1 ใน 3 ของยุโรป ไม่เพียงเท่านั้น ปี 1347 1349 กาฬโรคระบาดฆ่าชีวิตคน 30-60% ของยุโรป ต่อด้วยศตวรรษที่ 17 ที่สงครามศาสนาทำให้ชาวยุโรปตายกว่า 8 ล้านคน และปี 1816 หรือปีที่ไม่มีฤดูร้อน จากภูเขาไฟระเบิดในอินโดนีเซีย ก็ทำให้โลกรับผลกระทบมหาศาล ปิดท้ายที่ศตวรรษที่ 20 กับสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 การสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า แม้ประวัติศาสตร์จะเต็มไปด้วยความรุ่งเรือง แต่ก็มีความสูญเสียและความมืดมนที่มนุษยชาติไม่อาจลืม